มากันแล้วคู่โหด โอ้อันนี้
เดี๋ยวนะ
น่าจะเป็นสาวแนน
คู่นี้ จะเป็นคู่สองสาวเหมือนกันเหรอ
สองสาวสองสาวสวัสดี
แพรวดัมซิ่งจากเมืองโอ่งคันไหน
เอฟซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่ง
คนไหนคุณแพรวเอ้ยโอ้ย
โหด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 
พี่ เฮียตกใจเลย
<laughs>
โอ้โหขยับไปลูกเอ้ย
สาวแนน
ดูแล้วเสียว
อู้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 
พี่เบานะเบานะ
ข้างนอกนี่ยังโหดครับ อันนี้สาวแนนแม่กลองกับอะไรไม่รู้นะ ยังอยู่ที่งาน Truck Truckfest Truckfest นะครับ งานนี้ใหญ่มากครับรถมาเพียบครับ ท่านผู้ชม
ส่วน
เยอะมากครับ
ทางแท็ก A คือแท็กนี้คือคุณแพรวดัมซิ่งจากเมืองโอ่งวันนี้ครับไหนขอดูคุณขอดูคุณอ่าขอดูความเชียร์คุณแพรวหน่อยแล้วขอดูความเชียร์คุณแพรวขอเชียร์นะครับ เฮ้ยเฮ้ย คุณไม่มีเสน่ห์อะไรกับเขาและคนนี้ล่ะคนนี้เป็นคุณใหม่ดัมซิ่งจากแม่กลองขอเชียร์ที่คุณใหม่แล้ว
ใหม่ คุณใหม่ดัมซิ่ง
เขาเป็นพี่น้องกันไหม เป็นพี่น้องกันไหม
กับสาวแนน
ไม่ไม่รู้จักกันด้วยเหรอทะเลาะกันพี่เอาดิ
ไหน
อุ้ยขันม่วงมาสู้ขันนู้นไม่ได้ครับเชื่อผมนะ
อันนี้ ผู้หญิง
ไอ้แต่เล่นอ่า
ใช่ ผู้หญิงผู้หญิงกับผู้หญิงหรือเปล่าไม่รู้นะ
พี่ครับ ขอขึ้นไปยืนหน่อยพี่ ครับ
ดูครับกองเชียร์เยอะมากครับ
อะไรวะพี่ ไม่มีอะไรนะ แกกูซะแล้วกองเชียร์
โอ้โหแม่แค่ออกตัวก็โหแล้ว
นี่ ไม่ธรรมดา
เออ
ขยับยังไงครับพี่ ขยับยังไงครับ
คันนี้สาวแนน ฝั่งเดก้าครับ
ส่วนแท็ก
ฝั่ง
A นะครับเป็นคุณแพรและ
เฮ้ย
แท็ก B เป็นคุณใหม่ครับ
แพรว เอาแพรวกับใหม่แล้ว เอาไม่ใช่แนนนี่
ถ้าพร้อมแล้วพร้อมแล้วดูดูสัญญาณเดี๋ยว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 
สาวแพรวสาวแพรว
เดี๋ยวขยับเดินหน้าครับพี่ พอ พี่ใส่เกียร์เดินหน้านะ พี่ใส่เกียร์เดินหน้านะ พร้อมไหมครับ เอาลงไปพี่ถอยหน่อยถอยหน่อยพี่พอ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  พี่ใหม่พร้อมนะครับพี่แพรพร้อมนะครับ พร้อมแล้วดูสัญญาณไปครับ
แพรวกับใหม่นะครับ
อาขอเสียงกองเชียร์แล้ว
พูดผิด
ออกตัวครับแบบนี้ เอาเลยเดินมาเดินมาได้เดินมา
โอ้โห
โอ้โห ใหม่แม่กอง
ไม่ไม่กลอง
เข้าเส้นไปด้วยเวลาเท่าไหร่นะตัวดีมองไม่เห็นเลย หนึ่งห้าโอ้โหหนึ่งห้ากับหนึ่งเสียง
อะ
เรามาดูคู่นี้ต่อไปครับ
คู่ต่อไปครับ
และคู่นี้คือคู่ที่สองของเมื่อสักครู่ครับเป็นรายที่สองครับ อ่า พี่แม่งมันว่ะ เฮ้ยไม่เอาอ่ะเอานะ นะโคตรมันเลยอ่ะครั้งแรกเลยนะ อย่าเพิ่งปล่อยนี่อย่าเพิ่งปล่อยนะอย่าเพิ่งปล่อยนะ
โอ้ คู่นี้ ขอแบบโหดๆหน่อย
เดี๋ยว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  เอาเอาเอา
โอ้ยโอ้
เอา เอาครับ คู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างช่างในสายเจ็ดและเด็กพระนคร
เด็กพระนครกับช่างอะไรนะสายเจ็ดสักอย่าง คู่นี้โหดครับ โอ้ โอ้โหทั้งคู่ครับ ปั๊มสายกับคอมมอนเร็ว
พี่ครับคนตรงตรงไปเยอะครับขยับออกเลยครับขยับออกเลยครับพี่ขยับออกเลยทั้งสองฝั่งนะ
ไม่ไม่
พี่ครับไม่ได้ barrier นะครับพี่
เส้นใจเราไม่รู้ครับเราดูแต่ตอนออกตัว
เดี๋ยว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  เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวนะไปนะ พี่ครับขยับออกจาก barrier ครับ โอเค ดูสัญญาณไว้ มันแน่ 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 เอาแน่ สวนเห็นเห็นครับ เดินไป ครับฝั่งหนึ่งสิบสี่แท็กเอ สิบสี่ห้า สิบสี่ห้าศูนย์ครับแท็กเอ สิบสี่ห้าหนึ่งแท็กเอเป็นฝั่งชนะครับผม
ร็อกกี้
แต่ชนะน้อยมากนะ ชนะไปแค่จุดเดียวเท่านั้นเอง
ร็อกกี้ตัวแบก
ห้า สิบสี่ห้าหนึ่งกับสิบสี่ห้าศูนย์
เนี่ยเอ ร็อกกี้
โอ้เป็นการพากรถที่เหนื่อยมาก เออใช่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 
เอา คู่นี้ครับ
พี่ป๊อป
แข่งอีก
ส่งเข้าประกวดด้วยแหละ มีป่ะ มีป่ะเย้ กูอยากชอบ
งานแบบนี้หาดูยากครับ
คุณใหม่
ส่วนใหญ่จะเป็นรถกระบะนะครับ
พี่ใหม่ครับ พี่ใหม่ยกกระจกลงหน่อย อ่ะ
เออสวย
ออกตึงตึง
ฝรั่งก็มา ฝรั่งคนนี้คุ้นๆครับ
เอาตรงนั้น ขับขยับเข้าไปหน่อยครับตรงนู้นปลายเส้นขยับเข้าไปอยู่หลัง
โอ้ช่องดังครับฝรั่งคนนี้
barrier
เออฝรั่งคนนี้
เสื้อขาว
แพรวกับปีใหม่ครับ
เฮ้ยอย่าไปสั่นอย่างนั้นดิ
เฮ้ย ทำไมกลัว
เออสู้สู้สู้ดิพี่ใหม่ ใหม่เอ้ยไปเชียร์กันไว้เพื่อนเพื่อนอาร์ตตามนั้น โอเคเข้าเส้น
พอเข้าไฟเลยครับเข้าไฟเลย
เอาเข้าเส้นเลย
เบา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 
ใหม่เพื่อนรัก เอาได้นะ
พอ
พ่อ เดี๋ยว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 พี่ พี่ครับให้ไวขึ้นเลยครับพี่ เดี๋ยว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  ออกพี่ครับขยับออกเลยพี่อันตรายมากเลยตรงนู้นน่ะ พี่ไปเส้นนะพี่ พี่ครับขยับเข้าไปหน่อย แล้วพี่มันทะลุไปเรื่อยออกมาแล้ว
ไป
โอเค ดูไฟครับดูสัญญาณไฟฉีกออกให้เร็วที่สุดคู่นี้เป็นการชนะได้ไปได้ แมวสู้ไปลูกแมวแมวแมว
มึงไม่ต้องเคลียร์มึงแดงขนาดนั้น
พี่ไม่เห็นเมื่อกี้อ่ะ
พี่ก็หลังก็บอกสู้ไม่ได้
เมกาเท่าครับ
รวมคนคู่
พี่เหรอ
เออ
เอา
รอบสุดท้ายครับ
รอบสุดท้าย
แฟนคลับเยอะมากพี่โก้
เหรอ
คู่นี้แฟนคลับเยอะมาก
คันนี้จากไหนคันนี้
เด็กพระนครเนี่ยพี่
ธัญญะ กาญจนบุรี
เด็กพระนคร
นี่คือทีมงาน อ่ะขอเสียงทีมงานกาญจนบุรีหน่อย
เนาะอันนี้สามเลยเนาะ
และ
กองเชียร์เยอะมากอันนี้
กู กูเชียร์มึงแท้ๆ
เอาสุดยอดพี่โก้
แข่งกันสามรอบครับสามรอบ
เดี๋ยวนะเมื่อกี้พี่โก้ขอเสียงใครไป เด็กพระนคร
กาญจนบุรี
เด็กพระนครเขาเขาชื่อแก๊งว่าเด็กพระนครเนี่ย
อ๋อ
แล้ววิ่งเอาใจด้วยนะฝั่งเดียวกันด้วยนะวิ่งเอาใจด้วยนะ
มาแล้วครับ รอบสุดท้าย
เออ
ของคู่นี้ครับ
เอาเว้ย
เอาเว้ย
หมูหรือจ่า เดี๋ยวรู้กัน
ช่างนาริสายเจ็ด
สู้ร็อกกี้ไม่ได้หรอกร็อกกี้เบากว่า
ช้างเนี่ยโดนสปอตไลท์อยู่แล้ว
ติดเอาใจซะด้วย
เอาเว้ย
อยู่ที่น้ำหนักด้วยเลยครับร็อกกี้เบากว่า ส่วน วิกเตอร์นี่น่าจะหนักกว่า
หลบเข้าไปหน่อยแล้วหลบเข้าไปหน่อย
อย่าเลยตัวนะพี่เป๊โอ้โห อันนี้เป็นการเปิดหน้ายางเหรอ อ๋อ
ทางนี้
เอาว่ะพี่โก้ตรงกลางตรงกลางตรงกลางครับ เอาเว้ยเอาเว้ย ในเด็กมีครับเป็นเด็กอะไรนะ กาญจนบุรี เดี๋ยวนะแม่งมีต่อนะพี่ต่อมาต่อแล้ว ต่อเลยถาม วอถาม โอเคเอาเลยเหรอ เอาเลยโก้เอาโก้
ไม่ดี
ไอ้โก้ ดูไปครับ ระหว่างชายที่สายเจ็ดและเด็กนคร ผู้ชัยชนะในคู่เมื่อสักครู่นี้เป็นของชาญเล็กสายเจ็ดนั่นเอง
โอเค วิกเตอร์เข้า
เซียววีฮะ
สิบสี่เจ็ดสิบสี่แปด
วิกเตอร์
ช้อนปลาย
ฝั่งเนี้ย
ฝั่งเนี้ย
ว่าวเกียร์ออก
โอเค
ใช่
แล้วฝั่งเนี้ย
สูสีกันครับ
อ่า
ไปว่าวเกียร์ตรงนู้น
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย
ใช่ไหม
ใช่
ครับคลิปนี้สวัสดีครับ
เดินหายเลย